สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยแล้วก็น้องเพนเน่แล้วก็ไอชาอีกเช่นเคยค่ะทุกคนในตอนเย็นเนาะค่ะ
ตบมือตบมือแปะแปะ น้อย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 
อยู่ใต้ร่มบักม่วงค่ะทุกคนอากาศร้อนร้อนมื้อนี้
น้อยน้อยตบมือนะ
น้องเพนเน่
ตบมือตบมือแปะ
เพิ่งนอนตื่นค่ะ
ตบมือตบมือแปะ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 
นอนตื่นเดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวจะพาเพิ่นไปอาบน้ำเนาะค่ะ
อาบน้ำไหม ไหนจะอะไรแต่เต้
อยู่กับน้องหมาลาเต้
ไป บูบูไปไหนเรียกบูบูมานะ บูบูเรียกบูบู บูบู ไหนใครรักพ่อตบมือก่อนใครรักพ่อตบมือ ใครรักพ่อตบมือนะตบมือให้พ่อหน่อยตบมือนะ ใครรักพ่อตบมือกัน
ตบมือแล้วตบมือแป๊ะๆแล้ว
ตบมือแปะๆเลย ไม่รักเหรอ
ตบมือ
ตบมือแปะแปะ
ตบมือตบมือแปะแปะ
ตบมือตบมือแปะแปะแปะ
ตบมือตบมือแปะแปะ เฮ้
ส่งจูบได้อะส่งจูบได้
ส่งจูบยังไง
จุ๊บเย
เอ้
ส่งอีก จุ๊บเย้ ส่งจุ๊บจุ๊บ ตบมือให้ตัวเองก่อนตบมือให้ตัวเองก่อน
ตบมือ
ตบมือให้ตัวเองก่อน
ตบมือ
ตบมือให้ตัวเร็ว ว่าจะจกลิ้นเว้ย เดี๋ยวเชื้อโรคเข้านะหนูไปจับอะไรมา จุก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 เว้ย ไหนดูนิ้วดิตัดเล็บยัง ฮะ ตัดเล็บยัง เว้ยเล็บยาวไหมในขูดพ่อดิ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บตีมือพ่อตีมือพ่อ ตีตีมือพ่อ ตีนี่ไง ตีแรง ตีแรง
นี่
นี่นี่แน่ นี่แน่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  โอเค เอาหน่อยน้อยก่อนเอาหน่อยน้อยหน่อยน้อย หน่อยน้อยยังหน่อยน้อยไหม หน่อยน้อย
เดี๋ยวแม่พาไปอาบน้ำนะ
ไปอาบน้ำปะ ยัมมี่ยัมมี่ยัมมี่ มาม่าไหนบูบูเรียกบูบูมาเลย เรียกบูบูเลย เรียกบูบูมาไหม อบตไปนะ จะไปไหน ลงไม่ได้ลูกหนูไม่ได้ใส่รองเท้านี่เห็นไหมมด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 กัดมีหนามด้วย มีหนามด้วยนะ
เห็น
บีบี เต้เต้มันเป็นไง ใครเสียงใครวะเสียงพี่ก้อง
โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยและก็น้องเพนเน่ค่ะ
อย่าเกาอย่าเกา อย่าจกอย่าจก
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอันนั้นเพนเน่บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายกันบายบายส่งจุบเลย บาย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 
บ๊ายบาย
บายบาย บายบาย
บ๊ายบาย